พี่ชายพี่สาวดูเลยนะจ๊ะตรงนี้นะจ๊ะวันเดือนปีเพิ่งผลิตตรงนี้นะจ๊ะและอายุการใช้งานของเขาเป็นพื้นอัดนะจ๊ะอายุการใช้งานใส่ได้นานเลยนะจ๊ะตัวนี้ข้างในหนานุ่มกันไฟฟ้าสถิตได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะนี่เลยจ้ะหัวกลมนะจ๊ะหนังเงานะจ๊ะตัวนี้ซับกลิ่นซับเหงื่อได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะคอกว้างนะจ๊ะนี่เลย ถ้าลดอาการเมื่อยล้าต้องยกให้เป็นบูทรุ่นนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็การเท้าพลิกเท้าแพลงอะไรเงี้ยโอ้พี่ๆเขาแนะนำมานะจ๊ะรุ่นนี้เลยใส่ดีมากเลยนะจ๊ะแนะนำเลยนะจ๊ะไม่แน่ใจว่าในตะกร้ายังมีของอยู่หรือเปล่าถ้ายังไงทักข้อความเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ชายพี่สาวจ๋านี่เลยจ้ะน้องแก้วมา present ให้ไว้ให้พี่พี่ชายได้ดูกันนะจ๊ะเผื่อท่านใดสนใจเป็นบูทสีดำนะจ๊ะน้องแก้วแนะนำเป็นบูทแพงโกลินเลยนะจ๊ะนี่เลยสินค้าที่ขายดีติด top 10 นะจ๊ะแล้วก็วันนี้ซื้อ1แถมให้ไปเลยนะจ๊ะแผ่นรองกับผ้าบัฟนะจ๊ะจัด กันตั้งแต่ ลองทักเข้ามาดูก่อนนะคะเผื่อท่านใดใส่เบอร์เล็กเบอร์ใหญ่นะจ๊ะแต่ที่แน่ๆตอนนี้สินค้าเข้านะจ๊ะและน้องแก้วเห็นผ่านๆตามีเบอร์กลางๆทั้งนั้นเลยนะคะจบไปแล้วนะจ๊ะเผื่อท่านใดสนใจนะจ๊ะ capture หน้าจอส่งทางข้อความน้องแก้วได้เลยนะจ๊ะน้องแก้วจะปักตะกร้าไว้ให้เลยนะจ๊ะ เนื่องจากปักตะกร้าไม่ทันนะคะสินค้าเพิ่งเข้าลงนะจ๊ะนี่เลยซื้อ1แถมไปเลยนะจ๊ะนี่เลย แถมไปเลยนะจ๊ะให้กับพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะ